สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dunk City Dynasty นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโหมด Rank นะครับ และต้องมาเจอกับสเตเฟนกะหรี่สเตเฟนเคอร์รี่ผู้มี สาม แต้มโดดเด่นนะครับ เปิดเกมมาก็งานหยาบนะครับ jump ball ไม่ได้ เนี่ยเราต้องมาปิดมันเนี่ย โอ้โอ้โอ้ไปพ่อกันเถอะ คราวนี้นะหนีไม่รอดแน่เอ้ยมันยิงสามแล้วติดรบกวน มาคราวนี้นะเพื่อนส่งมาเฮ้ย side step หนึ่งที่โยกล็อกสองคะแนน มาดิวะ เอาละคราวนี้กูจะกันไม่ได้ ชิดขนาดนี้ไม่ลงแน่นอน ไอ้ขวโดนสามแต้มมาก็ต้องจัดสามแต้มคืนนะจังหวะนี้นะฮะจัดสามแต้มคืนแล้ว ลงไหม ลงว่ะ ในตอนนี้เคอรี่กำลังเปิด ulti อยู่นะครับ ผมขอแนะนำวิธีใจหมา e-sport นะครับ ก็คือส่งไปส่งมากับเพื่อนอย่างนี้รอให้ ulti Curry หมดนะครับ แล้วตอนนี้ผมมี ulti แล้วผมยิงเข้าไปสามแต้มแล้วเป็นไง ลงไปนำแล้วหนึ่งแต้มนะครับ play ถัดมาโดนนำแต้มนะครับ แล้วให้ผมขอจะหลอกเข้าไปเลข้างในนะครับจังหวะนี้โล่งๆนี้ลงแน่นอน What the fuck เหลือเวลาสิบสองวินะเราต้องยิงสามแต้มเพื่อตีเสมอเท่านั้นนะครับ เพื่อต่อเวลาลงไหม ลงว่ะ เราต้องการ play นี้ได้เพื่อต่อเวลานะครับอย่านะคริสพออย่าให้มันทรงอย่า เออ นั่นแหละ ต่อเวลา มาดิ เข้าสู่ช่วงต่อเวลาแล้วตอนนี้เรา jump ball มาได้นะครับจังหวะนี้หลอกอีกทีนึง ส่งให้เดลซวยหัวคาน layup ลงไปลง play นี้ต้องป้องกันให้ได้เพื่อเรานำสองแต้มอยู่ดี โอ้ยโดนสกินอย่านะเคอรี่ โอ้เปิดตีด้วย โอ้โห แม่ย้อนจังหวะนี้ทีมเราโดนนำสองแต้มนะครับ แล้วก็เหลืออีกสามสิบวินาทีเดโรซานสามแต้มครับตอนนี้เวลาเหลืออีกยี่สิบวินะครับเคอรี่ยิงลงไป ตอนนี้เรานำอยู่หนึ่งแต้มนะปฏิบัติการแบบเดิมนะครับใจหมา e-sport นะครับ เพราะว่าเราจะปล่อยให้มันยิงไม่ได้นะครับ แล้วเราจะยิงเร็วไม่ได้ด้วยเช่นกันนะ เดี๋ยวมันเอาคืนเรานะครับก็ส่งไปส่งมาอย่างนี้นะผมมี ulti แล้ว side step มายิงสามแต้มปิดเกมใจแตกสลายแน่นอนพวกมึง เรานำอยู่สี่แต้มแล้วการันตีชนะอยู่แล้วครับ โอ้มึงก็ยังเป็นสกรีนกูจนวินาทีสุดท้ายเนาะไอ้ห่าเอ้ย เอาละครับ จบเกมด้วยสกอร์ สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเจ็ด นะครับ บอกได้เลยว่าเคอรี่เนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรโกงปล่อยมันยิงสามไม่ค่อยได้เลยนะ ซึ่งวิธีที่จะปิดมันเนี่ยก็คือเราต้องเอาตัวเข้าไปวิ่งชนมันนะครับ แต่ว่ากูทำไม่เป็น ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ashira สิบเอ็ด ด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับ ส่วนผมจะทำหรือไม่ทำนั้นก็เรื่องของกู